สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านครับมื้อนี้บ่าวแต้มพารวยก็ได้มาติดตามตัวเลขของน้าเด๋อครับน้าเด๋อฝันแม่นครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วนี่ครับห้าแปดห้าแปดเข้าเต็มๆจังๆครับมางวดนี้ครับบ่าวแต้มก็บ่รอช้าฟ้าวมาติดตามตัวเลขของน้าเด๋อไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางบ้านคือเก่าครับน้าเด๋อฝันดีอีกแล้วครับงวดนี้ว่าซั่นฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับขับผ่านวัดแห่งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ผ่านกุฏิร้างครับกุฏิร้างได้ยินเสียงคนคุยกันครับดังออกมาจากกุฏิร้างนั่นเนาะครับเนาะน้าเด๋อก็ไปส่องเบิ่งครับบ่เห็นคนครับท่านผู้ชมได้ยินแต่เสียงคนคุยกันดังออกมาเนาะครับเนาะส่วนเรื่องราวความฝันของน้าเด๋อสิเป็นจั่งใดครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกับน้าเด๋อพร้อมๆกันเนาะครับเนาะว่าเสียงนั้นเขาเจ้าคุยกันเรื่องอิหยังครับ ไปติดตามรับชมรับฟังกับน้าเด๋อพร้อมๆกันครับก่อนสิไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับไปติดตามรับชมรับฟังกับน้าเด๋อพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับน้าเด๋อครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะน้าเดอสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้า
ค่ะ
สวัสดีครับ
เด๋อสวัสดีครับ
น้าเด๋อหกงวดซ้อนครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วหกงวดซ้อนครับเนาะงวดที่ผ่านมาทะเบียนรถกับจ๊ะจ๊ะเนาะครับน้าเด๋อเนาะทะเบียนรถกับสี่หกอีก
แม่นครับ
นี่รถคันนี้ครับ เอฟ ซี นี่จอดอยู่นี่อู้ฝันยามไหนก็แม่นยามนั้นครับเดี๋ยวบ่าวแต้มเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตนะครับเด้อ
ครับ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 
แต่มื้อนี้ครับมีฝันเด็ดอีกแล้ว
อืม
ฝันเห็นผีอยู่ในวัดล่างครับฝันเห็นผีอยู่
เลขทะเบียนรถน้าเด๋อ
ทะเบียนรถน้าเดอเนาะงวดที่ผ่านมากับเขาเป็นบ่ค่ะทะเบียนรถ
วัดวัดล่างมาบอกเลขครับเอฟซี
แม่น
แล้วก็ฝัน
นี่ทะเบียนรถครับ
ได้ห้าแปดมันบ่ค่ะงวดที่ผ่านมา
แม่น
ค่ะ
ทะเบียนรถ
ๆมันเป็น
ฝัน
คันนี้ออกดูแห้งครับหกสองกับมาแล้วครับ
เป็น อันนั้นนะเป็น
เอฟซี
ไอ้เป็นศาล
ค่ะ
ศาลเก่าอยู่ในเกาะ
ตัดเลนครับ เอฟซีสี่หกหกสี่
นั่นเถาะในฝันน่ะ
ค่ะ
จังๆครับ
ศาลเก่าอยู่ในเกาะ เพราะว่า
สิให้จ้าจ๊ะ
ไอ้แนมเบิ่งเห็น เห็นผีเล่นน้ำอยู่ในอันนั้นนะ ทางข้างในน้ำ
ค่ะ
คันแนมข้าม
ค่ะ
กำลังสัมผัส
ข้ามข้ามไปก็เห็นผีนั่นเล่นน้ำอยู่
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ว่าอย่าเข้าไปเด้อผี ผีสองตัวนี้ร้ายเด้เพิ่นว่า
ค่ะ
เอาสวัสดีครับน้าเด้อสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็เลย สวัสดีครับ ก็
ครับผม
ผีสองตัวนี่มันร้ายเด้เพิ่นว่า
ค่ะ
อย่าเข้าไปให้มันเห็นเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ น้าเด้อฝันเห็นผีมาแต่ไสครับ
อันบ่งวดที่แล้วห้าแปดนั่นครับ
งวดที่แล้ว
ผมว่าที่ผ่านมา
แม่นครับ
ครับ
คือแบบ แบบว่าเขาไปจุดธูปใส่ศาลไว้ล่ะ
ครับ
คือคือสิแม่นบ่อนเพิ่นอยู่นั่นล่ะ คือ
ครับ
แล้วก็บัดนี้ก็แนมเห็นเลขห้าแปดเจ็ดนะ
อืมกับเขาเขาตรง
ใน ในธูปน่ะ แม่นอยู่ ก็งวดก่อนน่ะที่ที่บ่ได้มาตาม
ๆงวดก่อน ครับงวดที่บ่ได้มาตามนั่นเนาะ
แม่นครับ แม่น
อ้าวงวดที่ตามครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับน้าเด๋อของเฮาครับ เอฟ ซี แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกดไลค์กดแชร์ครับเนาะเอ้าฝันแนวไหนครับงวดนี้ครับสดๆร้อนๆ
ก็นี่แหละครับ มาเล่นบ้านพ่อหญิงนี่ล่ะ
ครับ
ก็ขี่รถกลับบ้านเถาะ
ครับ
ในฝันน่ะนะ
ในฝันนี่
ขี่รถกลับบ้านไป ก็ไป ไปขี่รถเข้าทางวัดนั่นล่ะ มันมีกุฏิเก่าอยู่หั่น คือคือขี่รถไปจั่งซี้คือได้ยินเสียงคนเว้ากันอยู่ในหั้นน่ะ
มันเป็นกุฏิร้างบ่ครับ
แม่นกุฏิร้างบัดนี้มีพระองค์หนึ่งเพิ่นก็เพิ่นก็อ่าอยู่หั้นน่ะ
อืม
อยู่อยู่กุฏินั่นแต่ว่าเพิ่นเสียไปแล้วล่ะ
โอ๊ย มรณะแล้ว
แม่นครับบัดนี้ก็ก็เลยจอดรถย่างไปไอ้ย่างไปเบิ่งย่างไปส่องเบิ่งใกล้ๆ
ครับ
ได้ยินแต่เสียง แต่ว่าบ่เห็นคนใด
จอดรถฟังเสียงเลย
จอดจอดรถแล้วย่างเข้าไปกวนกุฏิน่ะ
ครับ ๆ ๆ
เพราะว่ารถมันสิเข้าไปบ่ได้
โอ้
ก็เลยย่างย่างไปเบิ่งนั่นนะ
ครับ
ก็ได้ยินแต่เสียง แต่ว่าบ่บ่บ่เห็นบ่เห็นคน
อืม
ได้ยินแต่เสียงเพิ่นสนทนากันอิหยังล่ะ
คุยกัน
คือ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 กันกับพระกับโยมเพิ่น อั่นเว้ากันนี่นะ
โอ้ ครับ ๆ ๆ
แต่ว่ากุฏิอันนั้นเพิ่นก็ม้างแล้วล่ะม้างถิ้มแล้วล่ะ
ม้างถิ้มแล้ว
แต่ว่ามันเป็นกุฏิเก่านะครับ
โอ้ ครับ
เก่าก็สิโอ๊ยคันเบิ่งก็เบิ่งก็ตามพ.ศ. นะคันสิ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 แปลเอาเป็นเลขก็ตามพ.ศ.
ครับ
มันเลยล่ะ
พ.ศ. อิหยังครับ
พ.ศ. ที่เพิ่นสร้างนั่นบ่ครับ
พ.ศ. สิสร้างกุฏินั่นน่ะ
แม่นครับ
อุ๊ยน้าเด๋อรู้อีกบ่ครับ
มันเพิ่นสร้างปีสองพันห้าร้อยสี่สี่สิบเก้านี่ครับ
สองห้าสี่เก้า
ครับ
แอดมินเขียนด้วยครับ พ.ศ. สองห้าสี่เก้าเนาะ
นั่นล่ะใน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 กุฏินั่นล่ะครับอันนั้นที่อายุเพิ่นสร้างนะ
อายุ อั่น พ.ศ. เพิ่นสร้าง
พ. ศ. เพิ่นสร้างนั่นล่ะ
สองห้าสี่เก้า พ.ศ.
แม่น
สี่เก้า แม่นบ่ครับน้าเด๋อ
แม่นสองห้าสี่เก้า
เออ ตัดเล่นเอาในนี้เนาะครับ อุ๊ย สวยงามเลข
บัดนี้ อันนั้นมันก็ปลวกจ๋อนำแหน่
ครับ
เพิ่นก็ม้างถิ้มแล้วล่ะกุฏิหลังนั้น
อืม ครับ ๆ
นี่ล่ะก็เลยว่าเอ้ามันมันสิออกตามไอ้อันนั้นบ่อันตามอายุกุฏิบ่อันดอกตามพ.ศ.
อือ ๆ ๆ
พ.ศ. เพิ่นสร้างนั่นนะ
ครับ
นี่ล่ะก็พ.ศ. สองห้าสี่เก้านี่ล่ะครับ
ครับผม
นี่ล่ะบัดนี้ก็ออกมาก็มามาทบทวนความฝันนี่ล่ะก็คิดไปคิดมาก็อันนั้นขี่รถออกมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะ
อือ ๆ ๆ ครับ
คือคือแบบว่าก็ไปถามพวกผู้เฒ่าในบ้าน
โอ้ ก็ไปถามผู้เฒ่านำ
แม่น
ในความจริงน่ะตื่นขึ้นมาแล้ว ตอนเช้ามาก็ไปถามเพิ่น
แม่น ถามว่าพ.ศ. เนี่ยกุฏินี่เพิ่นสร้างพ.ศ. เท่าใดเนี่ย
โอ้ ครับ
นี่ล่ะก็ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี่ครับ
ครับผม
นี่ล่ะพ.ศ. เพิ่นสร้างนะครับ
ครับ
แต่ว่าบ่รู้อายุพระอาจารย์ที่เสียเนาะค่ะเนาะ
หรือ บ่บ่
อั่น มี เพิ่น เพิ่นเว้ากันเรื่องเลขเรื่องหยังบ่ล่ะครับ ที่พระเพิ่นคุยกันกับโยมน่ะครับ
ก็ก็ บ่รู้ดอกครับคือคือได้ยินเสียงแว่วๆน่ะ
ได้ยินเสียงแว่ว
คือแบบ
ๆ ซื่อๆ
คือเพิ่นสนทนากันเรื่องเรื่องอิหยังเรื่องเรื่องไปอิหยังนี่ล่ะเข้าในบ้านไปอิหยังเขาถูกมนต์ถูกหยังไปนี่ล่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าบ่เห็นคน
ครับ
แต่
อ่า ครับ
ก็นั่นล่ะก็ได้ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นคน
ครับ
ก็เลยว่าพ.ศ. กุฏินี่นะก็เลยไปถามผู้เฒ่าในบ้านนะครับ
ถ้า ถ้า ส่วน ส่วนทะเบียนรถที่น้าเด๋อขับไปนี่สิเอานำบ่ เลขทะเบียนรถตัวใดเกาะครับ
อัน ทะเบียนรถอันคันนี้บ่ครับ
คันนี้ คันนี้ล่ะ ตัวใดเกาะว่างหั้น
คันนี้ก็อิหยังเกาะสี่หกสองสี่สองนี่ครับ
สี่ สี่หยัง
หกสองสี่สอง
สี่หกสองสี่สอง
หกสองสี่สอง
หกสองกับสี่สองนี่ครับหกสองสี่สองเลขเลข
หกสอง
เอาย่างเบิ่งเบิ่งย่างเบิ่งเบิ่งบ่าวแต้ม
ทะเบียนมันสี่ตัว
หกสองสี่สองบ่พี่
แม่นครับ
สี่สองหกสองครับ
สี่สองหก
น่ะ
สี่สองหกสองครับ
สอง
จำทะเบียนรถบ่ได้อ่ะเขียนทะเบียนรถตรงนั้น
สี่สองหกสอง
มันจำไอ้ทั้งหน้าทั้งหลังนี่แหละครับ
นะครับ
ครับ
สี่สองหกสอง
แม่น
ทะเบียนรถส่วนพศนี่สองห้าสี่เก้าก็อยู่ในนี้ละ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ไปตัดเลนเอาเนาะครับเนาะส่วนตัวของเราเด้อนี่มักตัวใดครับระหว่างทะเบียนรถกับพศเกิด
ก็ว่าพศกุฏิแหล้วครับ
พศ ของ พศกุฏิเนาะ
แม่น
มาพศกุฏิเนาะ
ก็แล้วแต่โชคแต่ลาภเนาะเพราะว่าทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งก็หามาให้เพื่อเป็นแนวทางเลขของนาเด้อก็สิตัดเลนอยู่ในนี่เนาะครับนาเด้อเนาะ
แม่นแม่นครับ
ครับ
ถ้าให้นะเด้อตัดนะเด้อสิตัดเป็นตัวใดคะนี่
เป็นก็เป็นแบบว่าห้าสี่เก้าจั่งใด
อืมก็อยู่ในนี่ละก็วนเวียนอยู่ใน
ห้าสี่เก้า
ครับ
นี่ละครับเนาะเลขก็วนเวียนอยู่นี่เนาะครับนาเด้อเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ที่เส้นแรงครับ
แม่นแม่นครับ
เอฟ ซี
หรือสองห้าสี่ไปซั้นน่ะ
ครับนั่น
สิตัด
ก็สองห้าสี่ห้าสี่เก้าไปสั่นต้นครับเนาะ
แม่นครับ
สี่เก้าเก้าสี่ห้าสี่สี่ห้าสองห้าห้าสอง
ในในนี้ล่ะตัดเอาในนี้ล่ะ แม่น
เนาะครับ
แม่นครับ
ส่วนทะเบียนรถนี่ก็ตัวนี้ครับสี่สองหกสองท่านถ้ามักทะเบียนรถหรือว่าฝันเกี่ยวก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเพื่อถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะครับทีมทีมงานของเฮาก็หามาให้เพื่อเป็นแนวทางครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไปฝาก เอฟ ซี ด้วยนำกันกับนาเด้อหกงวดซ้อนเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับขอบคุณนาเด้อได้หลายครับขอบคุณนา
ขอบคุณค่
ครับครับครับขอบคุณค
เด้อครับที่ให้โชค
ะ
รับ
ให้ลาภ
ครับ
ขอบคุณครับน้าเดอขอบคุณ
ให้โชคใหญ่
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
นี่ได้อครับท่านผู้ชมตัวเลขของน้าเด๋อประจำงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้ออันนี้เป็นเลขพ่อสอครับพ่อสอสางกุฏิห้างเนาะครับเนาะกุฏิร้างได้ยินเสียงปริศนาคนคุยกันดังออกมาจากกุฏิร้างเนาะครับเนาะพ่อสอพ่อสอที่เพิ่นสร้างกุฏิเนาะครับเนาะสองห้าสี่เก้าครับสองห้าสี่เก้าครับ เสียงปริศนาคุยกันดังออกมาจากกุฏิห้างครับอาจจะเป็นเสียงผีก็ได้เนาะครับเนาะนาเด้อเพิ่นซองเบิงบ่เห็นคนครับได้ยินแต่เสียงดังแว่วออกมาเนาะครับเนาะคุยกันครับ แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นเลขทะเบียนรถของนาเด้อครับ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของเพิ่นเนาะครับเนาะที่เพิ่นขี่ผ่านกุฏิห้างหลังนั่นล่ะครับได้ยินเสียงคนคุยกันดังออกมาเลขทะเบียนรถเพิ่นเนาะครับเนาะเลขทะเบียนรถคันนี้ก็ให้โชคมาหลายงวดแล้วได้ครับท่านผู้ชมครับ สี่สองหกสอง ครับ สี่สองหกสอง ถ้ามักกะจัดครับถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะสุดท้ายก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภกับน้าเด๋อครับขอบคุณครับ